ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 69 ย่อตัวบท กรณีมาตรา 67 และ 68 ถ้ากระทำเกินสมควรแก่เหตุ หรือเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็น หรือเกินกว่ากรณีแห่งการจำต้องกระทำเพื่อป้องกัน ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้ ฎีกาสำคัญ จำเลยยิงผู้ตายเพราะผู้ตายจะใช้มีดแทง จำเลยย่อมมีสิทธิป้องกันตัว แต่การที่จำเลยมีอาวุธปืนที่ร้ายแรงกว่า อาจเลือกยิงร่างกายส่วนที่สำคัญน้อย หรือเป็นอันตรายน้อยเพียงเพื่อยับยั้งผู้ตาย แต่จำเลยกลับใช้อาวุธปืนเล็งยิงไปที่ใบหน้า จึงเป็นการป้องกันเกินกว่ากรณีที่จำต้องกระทำเพื่อป้องกัน การปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงถึง 220 โวลต์ แม้กระทำเพื่อป้องกันขโมยเข้ามาลักทรัพย์ ก็ถือว่าเป็นอันตรายร้ายแรงโดยสภาพสามารถทำให้ผู้อื่นที่ไปสัมผัสถูกถึงแก่ความตายได้ ดังนั้นแม้ผู้ที่ถูกกระแสไฟฟ้าถึงแก่ความตายจะเป็นคนร้าย ก็เป็นการกระทำเกินสมควรแก่เหตุ หรือเกินกว่ากรณีแห่งการจำต้องกระทำเพื่อป้องกันตามมาตรา 69 หรือกรณีเป็นการป้องกันทรัพย์ที่มีราคาหรือมูลค่าไม่สูงมากนักเช่น แตงโมหรือปลากัด ย่อมถือเป็นการกระทำเกินสมควรแก่เหตุ หรือเกินกว่ากรณีแห่งการจำต้องกระทำเพื่อป้องกันด้วยเช่นกัน